สองสามวันนี้เขามีฝนค่ะ เขาก็เลยแบบ ฉ่ำไปเลยค่ะทั้งสวน มะม่วงก็โอเคแล้วค่ะ ต่อยอดแล้ว รกอีกแล้ว ยังไม่ได้เก็บสายยางเลยค่ะ น้ำไม่ต้องแล้ว ต้องเก็บสายยาง ต้องเก็บท่อ เวลาตัดหญ้าเราจะได้ไม่ลำบาก นี่ค่ะ ไม่ต้องให้ถี่มาก ขนาดนี้กำลังพอดีเลยค่ะ ข้าว ถ้าเราหว่านข้าวถี่มากก็ไม่ work ค่ะ ต้นเขาจะเล็กๆอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ประมาณนี้โอเคเลย อืม นกติดบ่วงตา ตึ๊ร ตึ๊ร <laughs> นกติดบ่วงตา ข้าวกำลังสวยแล้ว มะพร้าวก็สวยค่ะ นี่ โอเคแล้ว ช่วงนี้หน้าฝนค่ะ เดี๋ยวต้นไหนไม่ค่อย work เดี๋ยวจะเอาออกค่ะ แล้วก็จะเอาต้นใหม่มาลง เพราะที่เราเพาะไว้มันก็ยังมีอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวค่อย เอามาลง สวยงามค่ะ พอก็ได้ฝนแล้วก็สดชื่น เดี๋ยวเอาข้าวให้น้องไก่นิดนึง ดูสิหญ้าขึ้นไวมาก ตัดไปแมบๆขึ้นอีกแล้ว แก่ละ เดี๋ยวเก็บเลย เหลือไม่กี่ลูก ไม่เป็นไรปล่อยให้เขาแก่อย่างนี้ละ ตามจริงๆเลย น้องหมาเนี่ย ตามมาก็ป่วน ในสวนกล้วยเราก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ปลูกแซมๆไปเรื่อยๆค่ะ อืม อืม มาเร็วๆกลับบ้านลูกมา เนี่ยไปไหนก็ตามตามค่ะ ขี่จักรยานมาก็จะอ้อมหน่อยตามถนน แต่ถ้าเดินเลาะทุ่งมาก็จะใกล้นิดเดียว แต่นางก็ตามตามดูดิ ตามมาทุกตัว นี่แหละค่ะ ตอนนี้กำลังเขียวขจีเลยค่ะที่สวน ไม่ร้อนเหมือนตอนแรกๆ นี่ต้นตาล อันนี้ต้นตาลเราจะเก็บไว้ ขึ้นตรงขอบๆเราจะเก็บไว้หมดเลยค่ะ เราจะไม่ทำร้ายเขา เราจะไม่ตัดเขา นี่ค่ะ เพราะเดี๋ยวนี้หายากแล้วค่ะ ต้นตาลเนี่ยค่ะ ตัดแต่ตรงไหนที่เป็นลูกๆที่เขาขึ้นตรงถนนนะคะ ตัดออก เพราะว่าให้เขาขึ้นแถบข้างๆเอา แก้วมังกรเราก็ต่อละ ติดรากแล้วมั้ง ไม่รู้เห็ดอะไรขึ้นเต็มเลยค่ะเนี่ย ไม่รู้จัก เห็ดที่เราไม่รู้จัก นี่ไม่ต้องลงนาแม่เลย มาเลยเร็วๆเลย ตัวจุ้นกลับบ้านเลยเร็วๆ ตอนนี้น้ำกำลังเยอะเลยค่ะ เพราะฝนตกแล้วเราก็เก็บกักน้ำไว้ โอเคอยู่ ในนาเราก็จะประมาณนี้ค่ะ คนเดียวค่ะ ตอนนี้ยังรกอยู่ ไม่ไหว <laughs> ไปเรื่อยๆ ทำเรื่อยๆค่ะ <laughs> เขียวขจีแล้วค่ะ ฝนตกแล้วก็ก็ได้น้ำ มะพร้าวเขาก็เริ่มโอเคละ ช่วงเมษาโอ้โห เดือนหนึ่งเต็มๆเลย มะพร้าวใบไหม้เลยค่ะ เกือบตาย แต่ตอนนี้เขาต่อยอดละ นี่ค่ะ โอเคแล้วค่ะ